สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูธีรวัฒน์แพทย์เพียรนะครับ ในรายวิชาโปรแกรมนำเสนอนะครับรหัสวิชา 20204-2104 ครับ วันนี้ครูจะมาสอนให้พวกเรา ในเรื่องของรูปแบบเทคนิคการสร้าง Motion Graphic นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราเลือกมาใช้ในวันนี้ก็คือเป็นโปรแกรม Microsoft PowerPoint ถือว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐานนะครับที่พวกเราน่าจะเคยใช้กันมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ สนุกดูแล้วสนุกแล้วก็สะดวกในการที่เราจะ มาเล่นกับโปรแกรมนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ ในขั้นตอนในการทำ Motion Graphic ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ขั้นตอนนะครับ ในทั้งหมด 10 ขั้นตอนเนี่ยเราก็จะได้เป็น เนื้อหาที่เป็น Motion Graphic ก็คือมีลักษณะของการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มีเนื้อหา ประกอบนะครับ โดยข้อมูลที่เอามาใส่ก็ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลที่เป็น text ข้อความ ข้อมูลที่เป็นภาพ ข้อมูลที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ทุกอย่างถือว่าเป็น Data หรือข้อมูลที่เอามาใส่ในเนื้อหาในสไลด์ได้หมดเลยนะครับ ขั้นที่1ครับ การกำหนดลำดับเนื้อหาในสไลด์นะครับ เราจะต้องมี การจัดเตรียมเนื้อหาในสไลด์ซะก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูให้พวกเราไป หัวข้อก็คือให้พวกเราไปหาผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับ เราก็ควรจะไป เลือกเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ในชุมชนของแต่ละคนนะครับ บางคนอยู่บ้านแหลมก็อาจจะมีเรื่องของเกลือใช่ไหมครับ บางคนอาจจะมีเรื่องของกุ้ง กุ้งแม่น้ำบ้านแหลมนะครับ หรือถ้าคนที่อยู่ในแถวเพชรบุรีในตัวเมืองอาจจะเป็นเรื่องของขนมหวานข้าวแช่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องจัดเตรียมเนื้อหาโดยเราอาจจะไปหาเนื้อหาใน Google นะครับ หรือในข้อมูลที่เราพอจะ search หาได้จาก Facebook หรือ Instagram ที่มีเนื้อหาพวกนี้อยู่นะครับ ต่อมาครับลำดับที่2ครับ พอเราได้เนื้อหาเสร็จแล้วเราก็ต้องจัดเรียงเนื้อหาในสไลด์ให้มีความเป็นไงครับ ให้มีลำดับเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับ มีการเกริ่นนำการเข้าเรื่องนะครับ มีการ ชูเรื่องเด่นนะครับของผลิตภัณฑ์นั้นๆ หรือเนื้อหานั้นๆ แล้วก็มีการขมวดจุดดีจุด ที่เป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่เราจะเอามานำเสนอ หรือสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือการตรวจสอบความเรียบร้อยของสไลด์นะครับ ก็คือขั้นตอนการกำหนดลำดับเนื้อหาในสไลด์นะครับ ต่อมาครับ ขั้นที่2ครับการตรวจสอบวัตถุและตำแหน่งของวัตถุ ของสไลด์งานนะครับ โดยที่เวลาที่เราทำสไลด์นะครับใน PowerPoint เนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นใน Canva ก็ดีนะครับเราก็จะมี Object ครับ Object ก็คือเป็นวัตถุที่เราสามารถเอามาตกแต่งแล้วก็ สามารถนำมาเอาทำให้งานนำเสนอของเรามีความสวยงามไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ รูปร่างรูปทรงไอคอนสัญลักษณ์นะครับจากตัวอย่างที่ครูให้พวกเราได้ดูก็จะมีรูปภาพใช่ไหมมีรูปสามเหลี่ยมมีไอคอนที่เป็นโทรศัพท์มีข้อความที่เป็นเทคแล้วก็เป็นไอคอนที่มีลักษณะของ motion นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตัวอักขระพิเศษก็ดีนะครับอันนี้คือเราต้องตรวจสอบก่อนว่าในสไลด์ของเรามีวัตถุและตำแหน่งของวัตถุที่เราต้องการจะให้ปรากฏอยู่ตรงไหนบ้างนะครับพอเรา กำหนดรูปแบบตรวจสอบวัตถุเสร็จแล้วเราต้องมาวางแผนครับว่า ในรูปแบบของการปรากฏตัวของวัตถุในสไลด์ของเราเนี่ยควรจะ มีลักษณะอย่างไรนะครับเช่น ทางด้านซ้ายมือครับเราต้องการให้ปรากฏพร้อมกันไหมว่าจะเป็นรูปภาพข้อความหรือรูปทรงนะครับหรือถ้าอีกแบบนึงเราอาจจะกำหนดให้ลักษณะของ การนำเสนอเป็นแบบค่อยๆมาทีละลำดับก็ได้อาจจะรูปภาพขึ้นก่อนแล้วตามด้วยรูปทรงแล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับ พอผ่านขั้นที่3แล้วครับขั้นที่4ครับมาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งครับตัวอย่างนี้คือรูปแบบการปรากฏตัวของวัตถุในสไลด์อันนี้จะเป็นปรากฏพร้อมกันนะสังเกตว่าข้อความก็จะปรากฏพร้อมกันพร้อมกับสไลด์ที่นำเสนอนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งครับถ้าเป็นรูปแบบของการปรากฏตัวของวัตถุในสไลด์แบบมีการเรียงลำดับครับนักเรียนจะเห็นสังเกตว่ารูปอาจจะขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับแล้วก็มีข้อความขึ้นมาเป็นลำดับชั้นอันนี้มีการ เอารูปภาพขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยข้อความเด้งเข้ามานะครับอันนี้คือการกำหนดให้ปรากฏตามลำดับนะครับนักเรียนจะเห็นความแตกต่างกันระหว่างการที่ให้ขึ้นมาทีเดียวกับการกำหนดให้ปรากฏตามลำดับนะครับอันนี้คือรูปแบบที่เราจะทำกัน นะครับ ต่อไปครับลำดับที่4ครับการกำหนดการใช้ transition transition ก็คือการเปลี่ยนครับการเปลี่ยนเป็นยังไงก็คือเวลาที่เราจะเอา object หรือวัตถุเข้ามาในสไลด์นะครับเราจะต้องกำหนด 1 ก็คือวัตถุเข้า 2 ปรากฏตัวและแสดงเอฟเฟกต์หรือ animation นั่นเอง แล้วก็อันที่ 3 คือวัตถุออกไปเรานึกภาพตามเวลาที่เราทำสไลด์เนี่ยมันก็ต้องมีการ เอาไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความหรือ object ต่างๆเข้ามาในสไลด์ตอนเข้าจะเป็นยังไงเราต้องมาวิเคราะห์แล้วก็กำหนดและ ตอนปรากฏตัวพอเข้ามาเสร็จแล้วตอนที่อยู่ในสไลด์เนี่ยเราต้องทำยังไงกับมันต้องการให้มันเป็นอย่างไรเช่นต้องการให้หมุนต้องการให้ กระพริบ แล้วก็สุดท้ายก็คือวัตถุนั้นจะต้องจางหายออกไปจากสไลด์ของเราต้องทำยังไงเช่นเลือนหายหรืออาจจะ เลื่อนลงหรือยังไงเราก็ต้องมากำหนดกันนะครับซึ่งการกำหนดตำแหน่งของวัตถุและการกำหนดระยะเวลาตรงนี้ก็จะอยู่ในลำดับของการกำหนดรูปแบบวัตถุในสไลด์นะครับ ลำดับที่5ครับการกำหนดรูปแบบของวัตถุที่เข้ามาในสไลด์อันนี้ก็จะเป็นการเข้ามาแล้วเราต้องการจะกำหนด รูปแบบของวัตถุที่จะเข้ามาในสไลด์ครับ ในขั้นนี้นะครับถ้าเราไปเปิดใน PowerPoint เนี่ย ในส่วนของ การสร้างการเคลื่อนไหวก็จะมีเมนูตัวเมนูบาร์ก็จะมีเมนูที่ชื่อว่าการเข้ามาครับ เราสามารถกำหนดได้ว่า วัตถุที่เข้ามาสไลด์เนี่ยควรจะให้เป็นอย่างไรเข้ามาเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันเข้ามาทิศทางเดียวกันไหมหรือต่างทิศทางกันนะครับโดยการเข้ามาเนี่ยก็จะมีรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการปรากฏการเลื่อนการลอยเข้า การเลื่อนเข้าการแยกการคลี่ รูปร่าง วงล้อแถบสุ่ม ขยายและหมุนแล้วก็ย่อขยายแล้วก็หมุนตามแกนแล้วก็เด้งครับอันนี้ก็คือรูปแบบที่เข้ามานะครับก็จะอยู่ในลำดับอะไรครับ ลำดับนี่วัตถุเข้าอันที่1ใช่ไหมครับต่อไปครับพอวัตถุเข้าเสร็จแล้วครับสิ่งที่ตามมาก็คือ ขั้นที่2ครับปรากฏตัวและแสดงเอฟเฟกต์วัตถุในสไลด์ การแสดงนะครับเราจะเรียกว่าการเน้นครับการเน้นตรงนี้ การเน้นก็คือ เราต้องการเน้นอะไรล่ะต้องการเน้นอาจจะเป็นข้อความต้องการเน้นอาจจะเป็นรูปภาพซึ่ง เราสามารถกำหนดได้ว่าต้องการให้เน้นเหมือนกันไหมหรือเน้นต่างกันหรือเน้นบางตัวหรือเน้นทุกตัวนะครับตัวอย่างเช่นเมื่อวัตถุปรากฏมาแล้วเนี่ยจะมีลักษณะเช่นอาจจะนิ่งขยายหรือย่อนะครับซึ่ง รูปแบบที่ทาง Microsoft PowerPoint กำหนดให้มาก็จะมีอะไรบ้างครับเช่นชีพจรมีการเต้นเป็นจังหวะใช่ไหมชีพจรสี แกว่งไปแกว่งมาปั่นเพิ่มลดเหือดแห้ง เข้มขึ้นทำให้สว่างโปร่งใส สีวัตถุสีที่เข้ากันสีเส้นเติมสีระบายสีสีฟอนต์ต่างๆพวกนี้คือเราสามารถไปเล่นกับเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้นะครับนักเรียนต้องเดี๋ยวเราไปลองทำกันดูนะครับ ต่อไปครับ ขั้นที่7ครับพอเข้ามาแล้วปรากฏอยู่ในเฟรมแล้วปรากฏอยู่ในสไลด์แล้วเราก็ต้องเอาวัตถุนั้นออกไปนะครับขั้นที่3ก็คือ ในหัวข้อที่7ขั้นที่3ก็คือการออกจากสไลด์ครับการออกจากสไลด์ การออกจากสไลด์เนี่ยก็คือการในเมนูของการออกก็จะมีเช่นการหายไปการเลือนการลอยออกการเลื่อนออกการแยกการคลี่แล้วก็การเด้งออกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าต้องการให้วัตถุออกเหมือนกันไหมหรือออกต่างกันหรือออกทิศทางเดียวกันหรือออกต่างกันนะขึ้นอยู่กับเราที่จะกำหนดในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับก็คือเข้ามาวัตถุเข้ามาวัตถุปรากฏอยู่ในสไลด์แล้วก็วัตถุลอยออกนะครับคราวนี้ การกำหนดค่าการเคลื่อนไหวครับตรงนี้เนี่ยก็คือบานหน้าต่างการเคลื่อนไหวนักเรียนจะสามารถเข้าไปในเมนูตรงนี้ได้ก็คือเข้าไปที่เมนูบาร์ด้านบนหรือริบบอนนะครับในเมนูที่ชื่อว่าภาพเคลื่อนไหวครับ ตามลูกศรนี้นะครับหมายเลขที่1เข้าไปแล้วก็ไปกดตรงนี้ครับบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว ครับ โดยที่ พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะปรากฏ Object ที่เรามีอยู่ใน นะครับในเฟรมหรือในสไลด์ทั้งหมดเลยอย่างครูเนี่ยก็จะมีทั้งหมด7 Object นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ในการลำดับในการเคลื่อนไหวเนี่ยจะพร้อมกันโดยพร้อมกันก็คือเมื่อเกิดการคลิกปุ๊บเนี่ย ข้อความหรือ Object ต่างๆจะปรากฏแล้วก็เคลื่อนไหวพร้อมกันเราสามารถตั้งค่าหน่วงเวลาตรงนี้ได้อาจจะใช้ถ้าเราต้องการให้มันเล่นอัตโนมัติเราก็อาจจะ คลิกไปที่เริ่มกับก่อนหน้าหรือเริ่มหลังจากก่อนหน้า เริ่มกับก่อนหน้าก็คืออาจจะเป็นฉากแรกนะครับส่วนเริ่มหลังจากก่อนหน้าคืออาจจะเป็นฉากที่2หรือสไลด์ที่2แล้วหรือสไลด์ถัดไปต่อไปนะครับเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ นะครับ ต่อไปนะครับการกำหนดค่าเวลานะครับส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถไป กำหนดค่าเวลาใน เมนูของการเคลื่อนไหว ในย่อยในลำดับย่อยลงไปดีอีกนะครับจากตรงนี้นักเรียนสังเกตดูว่าตรงนี้มันจะมีเมนูการเคลื่อนไหวที่เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมเช่น รูปร่างวงล้อหรือเด้งอะไรเนี่ยนะสมมติถ้าครูเลือกไปที่เด้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะไป เลือกไปที่เด้งแล้วก็กดไปที่ drop down นะครับพอกด drop down เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์หน้าต่างเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับซึ่งหน้าต่างเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถกำหนดเวลาได้ก็คือเราต้องการให้มันเป็นไงครับต้องการให้มันเล่นอัตโนมัติไหม พร้อมกันก่อนหน้านี้หรือหลังก่อนหน้านี้หรือเมื่อคลิก แต่ถ้าเราต้องการให้มันเล่นอัตโนมัติเราต้องเลือกเป็นอะไรครับพร้อมก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็สามารถคลิกเพื่อหน่วงเวลา ให้มันมีระยะหน่วงเวลาก็คือ ต้องการแสดงในการเปลี่ยน ในการเด้งเนี่ยกี่วินาทีเช่น 0. เช่น5วินาทีหรือระยะเวลาในการ เปลี่ยนก็อยู่2วินาทีตรงนี้เราก็สามารถกำหนดค่าได้นะครับ นี่เรามาถึงขั้นที่9ครับพอเราให้เอฟเฟกกับวัตถุ Object ต่างๆเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถมาเปลี่ยนสไลด์นะครับจากสไลด์ที่1เป็นสไลด์ที่2ถ้าเรามีทั้งหมด5สไลด์เราก็เปลี่ยนทีละสไลด์ก็ได้หรือเราจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับโดยเราไปที่เมนูที่ชื่อว่าการเปลี่ยนหรือ transition นะครับโดยเมนูนี้ก็จะมีเนื้อหาหลักๆทั้งหมด3หัวข้อด้วยกันจะมีการเปลี่ยนแบบนุ่มนวลก็จะมี morph เลือน ดันคลี่แยกเปิดเผยคัดแถบสุ่มรูปร่างนะครับส่วนถ้าเป็นเร้าใจก็จะมีแบบดึงลงแขวนม่านลมเปิดม่านแตกบีบอัดหรือเกตหรือรวงผึ้งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เนื้อหาแบบ dynamic คือเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะมีลูกศรขึ้นหรือเป็นแบบสายพานหมุนหรือ ถ้าพูดง่ายแบบ dynamic ก็จะเป็นเหมือนอย่างเช่นเป็นอะไรครับสายฟิล์มอย่างเงี้ยฟิล์มเราสามารถเอา ไปใส่หรือถ้าเป็นของฉากเป็นเฟรมแล้วก็สามารถเลื่อนไป เป็นลำดับลำดับได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ พวกเราว่าเราจะชอบแบบไหน transition แบบไหนซึ่งข้อควรคำนึงในการเลือก transition หรือ effect นะครับเราก็ควรดูด้วยว่า ชิ้นงานของเราครับเรามีลักษณะเป็นแบบไหน เช่นเป็นทางการไหมหรือไม่เป็นทางการ หรือต้องการความสนุกสนาน หรือต้องการความ เรียบง่ายนะครับ เราต้องวิเคราะห์ก่อน ตั้งแต่การเขียน storyboard แล้วแหละว่าเราควรให้ ชิ้นงานของเราออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ต่อมาครับลำดับสุดท้ายครับ เมื่อเราสร้างผลงานเสร็จแล้ว เราสามารถเซฟ โดยไปที่อะไรครับ ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็ไปที่ บันทึกเป็นครับ บันทึกเป็นแล้วก็เลือกตำแหน่งที่จัดเก็บ อาจจะเป็นได้ C ได้ D นะครับ ส่วนมากเราจะเก็บไว้ใน D นะครับ แล้วก็บันทึก ไฟล์ชนิดต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกเป็นถ้าเราต้องการแก้ไขเราจะเลือกเป็นไฟล์ PowerPoint Presentation หรือที่เราเรียกว่า .pptx นะครับ หรือถ้าเราต้องการเซฟไปเพื่อ ไป สัมมนา ไปประชุม หรือต้องการไปเลคเชอร์นะครับ เราอาจจะเซฟเป็น pdf .pdf ก็ได้ หรือถ้าเราต้องการให้มันเป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหว เราอาจจะเซฟเป็น .mp4 หรือ mp4 นะครับ แล้วเราสามารถเซฟเป็นไฟล์อื่นได้อีกเยอะแยะครับ ไม่ว่าเป็นไฟล์ภาพ ไฟล์ GIF ก็ได้นะครับ แล้วแต่พวกเรานะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาสั้นๆที่ครูอยากมาแชร์พวกเราในเรื่องของการสร้าง motion graphic นะครับ แล้วก็อยากฝากเนื้อหานี้ให้พวกเราลองไปทบทวนนะครับ เอาไปเป็นความรู้ผนวกใช้กันกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ